นั่นฟ้าเด็กใหม่ปะเดินกับแฟนคนอื่นด้วยอะโคตรน่าหมั่นไส้
เออโคตรน่าหมั่นไส้อะ
เฮ้ยงั้นเรามาแกล้งฟ้าปะลงข่าวปลอมน่าสนุกจะตาย
เอาสิ
เนี่ย
โพสละ ฮัลโหลพลอยอยู่ไหนอะ มีเรื่องจะเมาส์อะฟ้าเด็กใหม่อะรีบๆมาละกัน เออเออ
สวัสดีค่ะ เราชื่อฟ้า อย่างที่ทุกคนเห็นละค่ะ คนเดี๋ยวนี้เชื่อข่าวปลอมกัน โดยไม่คิดเลยว่าที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องจริง หรือว่ามีคนแต่งขึ้นมา
นักเรียนคะเอาหนังสือขึ้นมานะคะ
เฮ้อคาบฟิสิกส์อีกแล้วอ่ะเบื่ออะนอนกันเถอะ
อืมใครตื่นก่อนก็ปลุกด้วยนะ
มีสิ่งหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้บอกทุกคนค่ะ ความจริงฉันมีพลังที่สามารถควบคุมโลกความฝันของคนอื่นได้ค่ะ
อะไรอะแก
ไม่รู้ว่ะลองดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะใครมันโพสต์แบบนี้อ่ะ
ดูคนแชร์กับคนเม้นดิทำไมเดี๋ยวนี้คนเชื่อข่าวง่ายจังวะไม่เช็คข่าวให้ดีเลย
เฮ้ยพวกแกใครก็ได้ report ดีคนแชร์เยอะแล้วอ่ะเดี๋ยวแม่ฉันเห็น
เฮ้ยพวกแกนั่นฟ้าปะ
เออใช่
เออใช่
ฟ้าหายไปไหนวะ
นั่นดิ
จะหายไปไวขนาดนั้นได้ไงวะ
พลอยฝันแปลกๆปะวะ
ฝันถึงคนชื่อฟ้าปะ
เออเรารู้จักคนชื่อฟ้าด้วยเหรอวะ
งั้นไปเล่าให้แพรฟังกัน
เออ
แล้วพวกคุณล่ะ ตัดสินคนอื่นจากอะไร จากสิ่งที่เห็นหรือสิ่งที่ได้ยิน ได้คิดให้ดีก่อนตัดสินใจหรือยังคะ